ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบื้องหน้านะครับ อ่า ผมบ่ได้มาหน้ามาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วครับมาบ่ได้ครับนะ เพราะอ่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนทางเขานะครับทางเขามาหน้านี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิ ถมหินให้นะครับอ่านะครับ ปกติก็แม่นบ่ถมก็มาได้อยู่ครับแต่บัดนี้เพิ่นว่าสิถมหินเพิ่นเอาดินมาลงก่อน <laughs> เอาดินมาลงนะครับ วันนี้หินบ่ได้มาลง พี่น้องนะครับ อ่าระหว่างที่รอหินนี่ ดินเจอฝนครับโอ้ย มาบ่ได้ครับผมอืม ครับขี้ดินเหนียว อ่านะครับเจอฝนเป็นไงครับพี่น้องโอ้ยนะครับ อืม มันลื่นนะครับมันลื่นมันลื่นมันเมิน มาบ่ได้มื้อนี้ก็เลย อ่า เพิ่นว่าพอมาได้แน่อยู่ก็เลยบูเข้ามานะครับเพราะว่าพอมาบ่ได้นะครับเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เลยสิมาเบิ่งเพราะว่าฝนมันช่วงนี้กำลังสิตกนะครับ อ่าเฮาต้องหาโอกาสเอาปุ๋ยมาลงจักหน่อยหรือมาเบิ่งข้าวเบิ่งว่ามันสิพอ สิเสริมเติมเสริมแต่งได้จังไดนะครับพี่น้องเนาะแม่นบ่ครับอืม ระหว่างที่เฮาต้องรอ อ่า ใส่ปุ๋ยช่วง รับรวงนะครับ รับรวงอ่า <laughs> เออ ลิ้นแข็งน้อยหนึ่งเนาะ อ่าช่วงรับรวงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณกลางเดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เฮาสิรอรับรวงหรือจังใดเดี๋ยว ก็เลยต้องพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะครับอ่านะครับ อ่า มันมีบาง บางหม่องที่เฮายังต้อง แก้ไขให้เพิ่นเนี่ยเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าพี่น้องจำได้ก็คือที่ผมตัดนะครับเนาะ อ่าตัดแล้วก็ ขังน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ ใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเฮาที่มาใส่ปุ๋ยนะครับ ผมว่าจะเอาปุ๋ยเป็นเฉพาะยูเรียล้วนๆนะครับมาใส่หม่องนี้จักน้อยนะครับ นะครับมาใส่พอผิวๆนะครับ อ่า ทีนี้เฮาไปเบิ่ง อ่าข้างบนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกแล้วมันก็กำลังสิมีน้ำนะครับพี่น้องเนาะ มีน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็เบิ่งเข่ามันเป็นยังไงนะครับ มันสีเหลืองๆน้อยนึงแล้วมันว่าพี่น้อง ช่วงที่มันบ่มีน้ำนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ช่วงที่มันบ่มีน้ำมันก็ เอ่อเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับนี่นะครับอันนี้คือใส่ปุ๋ยไปแล้ว รอบหนึ่งนะพี่น้อง นี่ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง อ่า ทีนี้เฮาเฮ็ดจังไดอีก เฮาสิรอ รับรวงเลยบ่หรือจังไดพี่น้องนะครับ อ่า เพราะว่าเขา นะครับ ใบมันแข็งแล้วครับนี่ ใบมันแข็งตั้ง นะครับแต่ว่า อ่า มันเป็นใบเหลืองๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า เฮาสิรอรับรวงเลยหรือเฮ็ดจังไดแต่ก่อนนะครับ อืม ส่วนตัวผม อ่า ผมว่าจังสี่เนาะพี่น้องเนาะดีบ่นะครับ อืม คือ เขามันแข็งตั้งใบแข็งใบเหลืองแข็งตั้งแบบนี้เนาะพี่น้อง อ่า มันยังต้องการ อ่า ไนโตรเจนอยู่แล้วพี่น้องเห็นว่าครับ นี่มันเป็นลักษณะของพอเฮาหว่านรอบแรกผมหว่าน ต้นเดือนสิงหานะครับพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จริงๆถ้าเฮาหว่านประมาณ รอบแรกประมาณกลางเดือนสิงหาเนี่ย มันจะไปเกี่ยวกับมันจะไปรับช่วงกับช่วงที่เฮารับร่วงพอดีนะครับ ทีนี้ผมมาหว่านช่วงต้นเดือนสิงหาเพราะว่า มันมันกำลังมีน้ำเห็นเขาได้ว่านนะพี่น้องเนาะผมก็เลยว่านนะครับ เขาสิมารอตามรอบมันโอ้คือสิบ่ทันเนาะ นะครับ ผมก็เลยว่านอ่าปุ๋ยต้นเดือนสิงหานะครับ อ่าทีนี้มันก็ อ่าปุ๋ยมันก็เริ่มจืดเริ่มจางแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าทีนี้เขาเฮาก็ มันสิใบมันก็เริ่มเหลืองสิเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่านะครับ ทีนี้ ผมเลยว่าเสียจังสี่ครับพี่น้อง ผมฉีด เอาอ่ายูเรียมาลงอีกนะครับ อ่า ผมจะเอายูเรียมาลงสัก บ่บ่หลายนะครับนะครับนะเอาเอาเอามาให้ไนโตรเจนอีกจักหน่อยก็ดีบ่นะครับ นี่ครับ นี่คือลำต้นมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับพี่น้องเนาะ คือลำต้นมันยังว่าท่านกลมนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ายังต้องการพวกไนโตรเจนอยู่นะครับ อ่า เนี่ยลำต้นยังยัง อ่ายังว่าท่านกลมนะครับ แล้วก็ใบมันยังต้องการไนโตรเจนนี่สิเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย นะครับ ต้นเขาเขาแข็งแห้งนะนะครับเพียงแต่ขาดไนโตรเจนซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มันกำลังพอได้น้ำพอดีพี่น้องเนี่ย ฝนตกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อ่าพวกไนโตรเจนนะครับก็คือ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับมาลงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาใส่นะมาหว่านให้ เพิ่นนะครับ ก็ ที่มันเป็นนี่อยู่ทั้งเครื่องนี่ก็ประมาณสี่ไร่ครับ อ่าจะใส่ปุ๋ยก็ประมาณ เอาถุงเดียวกับพ่อพี่น้องนะครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับ ถุงเดียวก็พอนะครับนี่ อืม มีน้ำอยู่นะครับแต่ว่า อ่าเขามัน ใบมันเหลืองนะครับนะ อ่า ก็ถือว่าเขามันกำลังขาดปุ๋ยนะครับขาดไนโตรเจนนะพี่น้องเนาะ อ่า เนี่ยพี่น้อง มีน้ำอยู่พี่น้องกำลังมีน้ำแต่ว่าทั้งเครื่องนี่ เป็นจังไงนะครับ อ่า อันนี้มีน้ำนะครับ แต่ทั้งเครื่องนี่ ถ้าฝนบ่แห้งอีหลีนี่เก็บน้ำบ่อยู่พี่น้องนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่ข้างบนนี่ โอ้ยต้น ต้นข้าวแข็งแห้งครับพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้อง เด้งดึงเด้งดึงเลยพี่น้อง นะครับ เป็นจังไดนะครับ โอ้ย นี่ครับ อ่า โอ้ยนี่ครับข้างบนนี่ครับ ยังว่าท่านมีน้ำขังน้ำเขาจากเทียเด้พี่น้อง อ่า ปุ๋ยใส่แห้งกับว่าได้ครับนะครับ อ่า เพราะว่าน้ำบ่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าผมก็สิเอายูเรียมาลงอยู่นะครับ อ่าก็สิมาใส่กับพ่อ ผิวๆอ่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า หว่านแบบบางๆเอาเนาะพี่น้องเนาะดีบ่นะครับ อ่าเนี่ยข้างบนเนี่ยครับนี่ เออเบิ่งลำต้นที่ละพี่น้อง เนี่ย นะครับ ปุ๋ยยังต้องการเออเข่านี่ต้องการปุ๋ยยังแห้งเลยนี่พี่น้อง ขาดแต่น้ำนะครับ ฝนตกแต่ว่ามันบ่แห้งนะครับเนี่ย ใส่บางๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่าแต่มีฟ้ามีฝนมาให้ อ่านิดๆน้อยๆมันก็ละลายง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าแต่เฮาแค่บ่ต้องหว่านหว่านหนานะครับ หว่านบางๆเอาแต่ว่าข้าวเฮาใหญ่แบบนี้นี่ จังไดก็บ่ตายเนาะพี่น้องแม่นบ่ครับนะ อ่าข้าวเฮาใหญ่อยู่นะครับมันแข็งแรงหรอ นะครับมันได้อายุ ปฏิวัติบางๆนะครับพี่น้องเนาะ อ่า หลังจากนั้นอีกจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับพี่น้อง